ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุอุกอาจเป็นเหตุยิงกันกลางหมู่บ้านพอคนเห็นข่าวบอกที่หนองบัวลำภู
อีกแล้ว
โอ้ตกใจมากนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีกแล้วครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิต3คนนะคะทางจังหวัดเนี่ยออกมาชี้แจงนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะไม่ได้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาเรื่องเงินค่ะโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนายสุรศักดิ์อักษรกุลรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะชี้แจงถึงเหตุยิงกันเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้านะคะซึ่งเกิดที่ตำบลโนนม่วงอำเภอศรีบุญเรืองจุดแรกเนี่ยอยู่ที่บ้านตะเคียนทองตำบลโนนม่วงในจุดนี้พบร่างของนายปรีชาอายุ54ปีแล้วก็มีผู้บาดเจ็บคือลูกสาวนะคะชื่อว่านางสาววชินีอายุ
ครับ
28 ปีแต่ต่อมาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะอีกจุดหนึ่งพบร่างของนายถาวรอายุ 66 ปีอยู่บริเวณถนนกลางหมู่บ้านค่ะอันนี้คือผู้ที่เสียชีวิตทั้ง3คนนะคะส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อว่านายสามารถอายุ 58 ปีก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่เช้าประมาณสัก 8 โมงได้นะคะ
ครับ
ปมเหตุเนี่ยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่าจากที่รับทราบข้อมูลมาเบื้องต้นนายสามารถผู้ก่อเหตุเนี่ยนำบัตร ATM ของนายปรีชาซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตคนแรกไปกดเงินจากตู้ ATM แต่ ไม่เอาเงินไปให้นายปรีชาแล้วก็มีการทวงถามกันหลายครั้งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสามารถไม่พอใจจนมาก่อเหตุในครั้งนี้ยิงทั้งนายปรีชาและก็ยิงลูกสาวของนายปรีชาด้วยส่วนอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตคือนายถาวรเนี่ยอาจจะมาจากความแค้นคือก่อนหน้านี้นายถาวรทำหน้าที่เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแล้วก็เคยไปติดตามเรื่องชาวบ้านเขาไปร้องเรียนว่า ในหมู่บ้านเนี่ยมีคนมาขโมยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆแล้วทีนี้พอไปดูเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆมันไปเจอที่บ้านของนายสามารถ
ครับ
ซึ่งเป็นร้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าจึงมองว่าอาจเป็นการรับซื้อของโจรแล้วก็ยึดทั้งหมดเนี่ยคืนมาให้กับเจ้าของนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นายสามารถก่อเหตุขึ้นนะคะทางรองผู้ว่าเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มาจากปัญหายาเสพติดและเบื้องต้นจังหวัดได้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะฉะนั้นตั้งแต่เช้า 8 โมงนะคะจนล่าสุดก่อนที่เราจะเข้ามารายงานข่าวเนี่ย
อืม ครับ
ยังตามจับตัวอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ทางจังหวัดนะครับได้กำชับให้ชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยหมู่บ้านนะครับชลบและก็ทางทีมทุกคนนะครับได้ช่วยกันค้นหานะครับและก็ได้ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำชับให้จังหวัดดูแลเรื่องการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตตามกฎหมายแล้วก็ยังมีหนึ่งในนั้นที่เป็นรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายปกครองลงไปดูแลครอบครัวของชรบแล้วนะคะขณะที่เหล่ากาชาดจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดก็ลงพื้นที่ไปเยียวยาครอบครัวนายปรีชาและลูกสาวค่ะนอกจากนี้นายอนุทินสั่งการให้จังหวัดจัดกำลังสมาชิกอส.กำนันผู้ใหญ่บ้านนำชุดชรบไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะคะรวมถึงออกลาดตระเวนพื้นที่สำคัญและให้เฝ้าระวังป้องกันเหตุที่อาจจะไปกระทบต่อประชาชนรายอื่นๆเพราะมีรายงานว่าคนร้ายเนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์หนีเข้าป่าอ้อยที่บ้านตูมอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างปิดล้อมแล้วก็มีการใช้โดรนค้นหาทางอากาศนะคะคือกำชับให้ติดตามมาให้ได้โดยเร็วนะคะเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุที่ไหนอีกนะคะ